สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนมักเบอรี่นะนะครับ เป็นสวนลูกหม่อนนะสวนลูกหม่อนนะครับ ก็นี่เลยเดี๋ยวให้ดูนะนะครับ location ก็คือสถานที่จะอยู่ติดกับในส่วนของสวนส้มจินจูนะสวนส้มจินจูอยู่ข้างบนนะครับ ใครที่มาเที่ยวสวนส้มจินจูนะ ก็ขากลับก็แวะมาได้นะครับ ที่สวนของมักเบอรี่ตรงนี้นะนะครับผมก็จะมีไวน์ขายด้วยนะเนี่ยครับไวน์ก็ขวดละประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมส่วนค่าเข้านะครับ ค่าเข้าเนี่ยนะครับ คนละหกสิบนะ คนละหกสิบปุ๊บเนี่ยเราจะได้ตะกร้าหนึ่งใบ ตะกร้าก็จะเป็นตะกร้าเล็ก ๆ แบบนี้
ไม่ต้องไม่ต้องบีบแรงเวลาเก็บ
ให้น้องโฟน
นี่ ตะกร้าเล็ก ๆ แบบนี้นะ คนละหกสิบแล้วก็ได้ตะกร้าอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไปเลยจะเอาเต็มแค่ไหนก็ได้นะ
ใช่
ไม่มีจำกัดเวลานะ
ล้น
หกสิบบาทนี้ใส่เข้าไปในพุงด้วย
ล้นเลยนะ <laughs> เราจะกินให้อิ่มก็ได้นะ กินเลยให้อิ่มแล้วก็เอาออกตะกร้ามาอีก
ใส่ตะกร้าเอา
แล้วก็
เอา เอาไปฝาก
ค่อยเอามาฝากคนอื่นได้นะ เข้าไปเลยนะครับ รสชาติรสชาติดีนะ แล้วก็สดไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่าสารต่างๆ
ใช่
แน่นอนนะครับผมนะครับ
ใช่เนี่ยลูกหม่อนกำลัง
เพราะอันนี้อยู่ในโครงการหลวงด้วยนะ
ถ้ามาช่วงเนี้ย
เพราะว่าถ้าฉีดฉีดยาไม่ได้มันจะร่วง
กำลังออกเลย
อ๋อ ฉีดยาไม่ได้ด้วยนะ มันจะร่วงนะนะครับ
อืม
เนี่ย นี่ก็เป็นใบ
เนี่ยกำลังออกเลยอ่ะ
นะ
คนที่มาหลังหลังจากเนี้ยสักอาเนี่ยหลังจากเนี้ยไปอ่ะก็จะเก็บได้ตลอด
จะเต็ม
ตอนนี้ไปจะมีประมาณสักสองเดือนกว่า
อ๋อ
จะหมด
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 เออถ้า
หน้า
ถ้าเรากลัวหมดไม่ออกแล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะตัดนี้เลย
ตัด ตัด
อ่า คนนี้ก็คือเป็น
ตัดนี้แล้วก็จะออกยอดนี้ก็จะออกหน่วยใหม่
เดี๋ยวมันจะออกอีก
อันนี้ก็คือเป็นคุณลุงที่เป็นเจ้าของสวนนะครับผมนะครับ
ค่ะ
สวนมักเบอรี่นะ คนนี้ใจดีอยู่ตลอดนะ
เก็บลูกหม่อนหรือราสเบอร์รี่ จากสวน
ครับ
ของลุง
ครับ
จะมีพิธีกรรมวิธีผ่านทางด้านที่สหกรณ์เสมิง
อ่ะฮะ
อ่าจากลูกหม่อนส่งไปให้โครงการหลวงหรือไปที่ฝ่ายผลิตของสหกรณ์อำเภอเสมิง
อืม อ่าฮะครับ
อ่าเป็นลูกหม่อนนะฮะแล้วก็ย้อนมาที่ลุงขายนะฮะ
อ๋ออือฮึ ก็คือตรวจ
คือเป็นสมาชิก
เป็นสมาชิกตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วไม่มีสารปลอดภัยแน่นอน
สหกรณ์ ตรวจสอบให้เรียบร้อยผ่านผ่าน นี่การตรวจสอบของสรรพสามิต
อ๋อเนี่ยเนาะ มีสัมปทานมิตรเรียบร้อยเลยเนาะ
ครับ
อืม
ผ่านหมด
นี่นะ Mulberry
น่ะเขาให้ลองชิม
เนี่ยอย่างเงี้ยชิมได้ นี่เก็บสดๆเลยนะน้องโฟนชิมให้ดูหน่อย
อืม ชิมไปแล้วเนี่ย มันแตกเต็มมือเลย
นะ เนี่ย <laughs> มันเป็นสีอะไร
มันเป็นสีออก
สีม่วงนะ นี่นะ
ตอนแรกๆมันเป็นสีแดง ตอนมันยังไม่แห้งอ่ะมันแตกใส่มือ
สีแดงใช่ไหมเนาะ เนาะ
แดงน้อยๆนี่จะเปรี้ยวนะ
เออหวานหวานอมเปรี้ยวแดงแดงนี้นะแล้วก็เออ
อืม ก็คือแดงนี้อันนี้จะหวานอมเปรี้ยวใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วนี้หวานเลย
เปรี้ยวเออ
ถ้าเป็นสีแบบนี้จะหวานเลยเนาะ
ครับ หวานครับแก่จัด
เออ
อืม แล้วผลมันจะโตขนาดนี้แค่นี้เองใช่ไหมฮะ
อ่ามันมันมันมีมันอันนี้มัน
ไม่ใช่มีอันใหญ่ก็มี
ใหญ่ใหญ่ก็มี
ยาว
อ๋อ
ยาวก็มี
ก็มีเออ
อืม
ครับ
อ๋ออย่างนี้คือเราเด็ดได้แล้ว
เด็ดได้แล้วเนี่ยหวาน
โอ้ยอย่างนี้แดงเลยอ่ะ
แดงอมเปรี้ยวแล้วมันก็ดำเห็นไหม
อ๋อดำดำนี่คือจะออกรสชาติยังไงครับ
ดำ เอาหวาน
หวานไปเลยเนาะ
ครับ
อ๋อคือจะแก่จัดมันจะหวาน
ใช่
อ๋อเออดีนะครับ
ครับ
จะบอกว่าผมก็ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยนะก็มีวิทยากรมาอธิบายให้ฟังด้วยนะเนี่ยครับอันนี้คืออ่อนเนาะ
อ่า คืออ่อน
อย่างนี้คือแก่แล้วนะเราเราเด็ดได้เลยนะเด็ดก็คือดึงมันก็หลุดแบบนี้เลยนะ
ครับแก่ ครับเด็ด ใช่
เออไม่ต้องใช้กรรไกรด้วยเก็บง่ายด้วยนะ
เก็บง่ายมันเก็บง่ายไม่ต้องใช้ ครับเนี่ย
เออดีจังเลยไม่มีไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ
ไม่มีครับไม่ไม่มีครับ
ที่นี่นะก็คือแบบว่าใสๆเลยนะ
ใสๆฮะ
ไม่มีการเก็บเลยนะ
ครับ
สบายเลย
สบายเห็นไหมฮะสวยนะลูกสวย
ดูดิ สวยเลยนะ
จับแล้วแตกเลยอ่ะ
นะ
ครับ
อ่ะให้น้องโฟน
ใส่ตะกร้าอุ้ยทำไมมันใหญ่
อ่า ครับส่วนส่วนที่เราเดินนะก็จะมีในส่วนของด้านขวามือตรงนี้นะเราเดินเข้าไปตรงนี้มันก็จะทะลุส่วนข้างในนู้นที่เราเห็นนะ นู่นก็ของลุงนะที่มีสปริงเกอร์เนี่ยพ่นน้ำอยู่นะครับตรงนั้นนะของลุงเหมือนกันนะ
ใช่ผักสลัดผักกาด
นะครับ เป็นของโครงการหลวงเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องสารพิษนะครับผมสารเคมีไม่มีแน่นอนนะตะกี้ผมเดินไปแล้วแล้วผมไปกินอร่อยดีนะครับผมนะครับ
ง่ายอ่ะ
นี่นะมีต้นกล้าลุงแกขายต้นกล้ามักเบอร์รี่ด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวก็หลุดแล้วอ่ะ
ถ้าใครมาชิมแล้วติดใจก็ซื้อได้นะต้นละสามสิบนะคุณลุงแกขายอยู่นะครับผมนะครับ
ไม่เป็นไรมันสะอาด
นี่ก็เดี๋ยวเข้ามาในสวนของคุณลุงนะ
อืมไม่มีสารพิษ
เดี๋ยวเราไปเก็บ
เอ้าแล้วอันสีชมพูไม่เกี่ยว
มันติดมา
ไกลนู่นเลยนะของลุงนู่นเนาะ นี่เต็มเลยนะ
เออ
อ่ะลุงยังไงนะอันไหนนะลุงอ๋อที่ลุงกำลังเด็ดใช่ไหม
เออ
มันเป็นพันธุ์ของฝรั่งเศสนะเห็นคุณลุงบอกนะ
เออ
โอ้มันจะยาวกว่าบ้านเราเนาะ
ดู ยาวอันนี้นี่อร่อยกว่านะ
นี่เนาะ
กินได้แล้วเหรอคะ
อ๋อ
กินได้แล้ว
อ๋อไหนขอชิมหน่อย
อืมสีนี้ก็กินได้แล้ว
อืมสีนี้
อันนี้ของไทย
เออนี่ของไทยอันนี้ของฝรั่ง
โอ้ ของฝรั่งมันยาวกว่าเยอะเลยว่ะ
เอา
ของไทยทำไมมันอวบสั้นอย่างนี้
เอาคุณลุงให้ใช่ไหม
กินได้เลยนะ อร่อยไหม
คล้ายๆกันอันนี้มัน
อันนี้จะหวานกว่า
มะเฟืองอ่ะ เออ
อร่อยปะ
อร่อยเหมือนกันนี่ก็อร่อย
เนาะ
เก็บได้เยอะเลยอ่ะ
อันนี้พันธุ์ฝรั่งนะครับ
เหมือนมะเฟืองอ่ะ
เหมือนมะเฟืองเนาะ แต่เรากินแล้วว่ามันเปรี้ยวๆนะ
แต่อันนี้นี่เราเวลาเราปลูกนะต้องปลูก ตัวเมียอยู่นี่ตัวผู้อยู่นี่ตัวเมียอยู่
อ่า
อ๋อสลับ
ให้มันผสม
สลับกัน
อ๋อแล้วต้นไทยมีตัวผู้ตัวเมียไหม
เอออันต้นไทยไม่มี
อ๋อก็คือต้นไหนก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ต้นไหนก็ขึ้นเลย
อ๋อ อ้าวแล้วอย่างนี้แสดงว่าอันนี้ก็เป็นอ้าวแล้วนี่ต้นเดียวแล้ว
อันนี้ต้นเราเอาออกละไอ้ต้นต้นตัวผู้นี่เราเอาออกละ
อ๋อนี่ต้นตัวเมีย
ต้นตัวเมีย
เออ
นี่ต้น
มันผสมแล้ว
นี่ตัวเมีย
ตัวผู้อ๋อนะครับของต่างประเทศจะเป็นแบบนี้เนาะ ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
อุ้ยมันสวยเนาะ
อืม
เอา
เดี๋ยวเรียกลูกค้าให้ลุงสักสิบคนแล้วเราก็ไปสวนส้ม
นะโฟจะเต็มต้นแล้ว
บริหารเองอันนั้นอันนั้นที่ที่
คนที่นี่ใจดีมาก
คนที่นี่ใจดีมากแล้วเขาก็ไม่ไม่ ไม่ได้รู้เรื่องธุรกิจมาก
เนาะ ดูสิ สวยอ่ะ
อยากเนี่ยอยากให้มาเพราะว่ามันขึ้นดำ
สวยเลย
มันขึ้นดำเต็มไปหมดแล้ว เร็ว เหมาะแก่การเก็บมาก
หืมหวานเจี๊ยบเลย
ใช่หวานเจี๊ยบ
หืมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อร่อยอ่ะลูกยิ่งใหญ่ดำๆนะยิ่งใหญ่ยิ่งหวานอ่ะ
เนี่ยมันจะไอเนี่ยไม่นานมันร่วงทิ้งไง
หวานเลยอ่ะ
ไม่นานที่เขาปลูกอ่ะมันจะร่วงทิ้งถ้าไม่มีคนมาเก็บอ่ะ
อืม
ถ้าเราเรียกลูกลูกค้าให้ลุงได้ลุงแกก็
ดูดิเต็มแล้วจะเต็มแล้ว แต่เรามีสองตะกร้านะวันนี้เดี๋ยวเราจะเอากลับไป เยอะๆเลยนะเนี่ย เขาบอกลุงบอกเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจ
กินกินให้อิ่ม
กินให้อิ่มแล้วก็ค่อยเด็ดใส่ตะกร้าก็ได้นะ เยอะจนมันร่วงทิ้งอ่ะคิดดูสิครับเต็มพื้นไปหมดอ่ะ
เละกว่าเดิมอีก
แต่มันล้างได้ลูกมันเป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่เลือดออกนะอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือ
มัลเบอรี่แตก
Mulberry แตกนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บออกมาได้เยอะไหมเยอะแล้วเป็นถุง
เนื้อนี่ตะกร้าเดียว
เป็นถุงเลยนะนี่ตะกร้าเดียวนะ
นี่หนึ่งตะกร้า
เดี๋ยวเราจะไปเหมาอีกตะกร้าหนึ่งนะนี่นะเต็มถุงเลยนะ
ตะกร้าหนึ่งได้เยอะมากเลยลุง
มัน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 เดือนไหนมั้งนะที่เมื่อกี้แม่บอกนะที่
อืม
ตั้งตั้งแต่
ตุลาพฤศจิกาธันวา
อ่า
มกรากุมภา
อ่าที่เรามาที่เขาทำช่วงนี้เพราะว่าท่อง
อ่า
ช่วงช่วงช่วงไฮ
เที่ยวเยอะ
สั้น
high season เนาะใช่ไหม
high season ก็คือตั้งแต่ตุลาถึงกุมภาพันธ์ค่ะมาได้เลยตลอด
อืม อืมนะก็จะประมาณนี้เลยนะเนี่ยก็มีคนเริ่มมาเดินแล้วนะ
จริงๆ Mulberry อ่ะมันเก็บได้ทั้งปีถ้าแต่ทีนี้ว่า อันนี้มันเป็นเหมือนแบบเกษตรอ่ะ
อืม
ไม่ใช่อุตสาหกรรมอ่ะมันไม่มียาฆ่าแมลงแล้วทีเนี้ยว่า
เนาะ อืมอืม
คุณลุงเขาไม่ได้มีคนงานตัดแต่งทั้งปีอันนี้ทำกันเอง
อืม
ทำเอง
อ๋อทำกันเองเนาะ
ทำกันเองก็เลยแบบเอาช่วงช่วงเนี้ย
อยากฝากอะไรให้คนที่จะมาไหม
เออเราก็อยากจะชวนให้คนมาเยอะๆเออ
อ่ามาเยอะๆกันนะครับ
เออมาเยอะๆกันแล้วก็จะ
นะ
เออไอ้คน ไอ้ชูเปอร์นี่ไม่ได้เสียเงิน
อ๋อนะ
เออ
ไม่ได้เสียเงินเลยนะ
ไม่ได้เสียเงินเลยชูเปอร์ที่เอารถมานะ
อืม อืม อ๋อโชเฟอร์นะ
เออ
ไม่ได้เสียเงินนะก็อยากเชิญชวนพี่ๆท่านไหนที่มาที่สวนส้มจินจูนะ คือคือพิกัดเนี่ยมันจะอยู่ติดกับสวนส้มจินจูเนี่ยเนี่ยผมแค่หันหลังนะสวนส้มจินจูก็คืออยู่ตรงนู้นนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะลุง
พอพอเดินสวนส้มจินจูเสร็จนะนะครับเราก็
นี่
ขาออกใช่ไหมเราก็แวะ ศูนย์ Mulberry นิดนึงนะเพราะว่าเนี่ย น่าเดินนะครับนะครับเนี่ย แล้วก็สดผมกินไปเยอะเลยนะ เหมือนจะอิ่มแล้วด้วยนะครับเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ สวน Mulberry ที่ผมมาเที่ยวครั้งนี้นะครับผมนะครับก็ลองดูนะครับหวังว่าพี่ๆท่านไหนที่กำลังหาที่เที่ยวบนม่อนแจ่มนะแล้วมาเจอสวนจินจูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ขากลับอย่าลืมแวะที่สวน Mulberry นะเข้าไปเก็บได้นะครับเก็บกลับบ้านได้ด้วยนะแล้วก็ยังมีเมล็ดพันธุ์ต้นพันธุ์นะครับให้ไปปลูกนะครับต้นละสามสิบนะที่ตะกี้ผมถามเขาไว้นะค่าเข้าคนละหกสิบนะไม่จำกัดเวลานะครับแล้วก็ เข้าไปกินให้อิ่มเลยก็ได้ <laughs> นะครับแล้วก็ค่อยใส่เอาใส่ตะกร้ามานะหนึ่งตะกร้านะหกสิบบาทนะก็เอากลับบ้านได้ด้วยนะนะครับก็สุดคุ้มเลยนะครับผมนะครับก็ฝากไว้สักคลิปนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ